สวัสดีครับวันนี้เกษตรช่างเหลิมจะมาสาธิตรถมิตซูนะครับไว้เพื่อใช้ในงานเกษตรนะครับผม ตกแต่งไปก็เพื่อ อันนี้นะครับเป็นรถบรรทุกนะครับไม่มีเบาะไม่มีอะไรนะครับมีที่เก็บสัมภาระนิดหน่อย นะครับที่เก็บสัมภาระ
อ๋อ
เอาไว้เก็บของนะครับนิดหน่อย
อืม
นะครับ แล้วก็
อันนี้ไว้ใช้งานเกษตรเหรอครับ
ไว้ใช้งานเกษตรบรรทุกต้นไม้มานะครับอันนี้ก็ติดหลอดไฟ หลอดไฟหลอดไฟไปให้แสงสว่างนะครับ
หมุนหรือกดอ๋อหมุนหัว
อ่ามีหลายมีหลาย step นะครับ มีหลาย
โอ้ยงานเกษตรแต่ทำไมฝ้ามันสวยขนาดนั้นนะครับเพชรอะ
step อ๋อกันความร้อนกันความร้อนนะครับเนื่องจากเราเราเอารื้อเดิมออกนะครับอันนี้มีหลาย step
อ๋อ
นะครับ
แล้วใช้ไฟจากตรงไหนครับ
ใช้ไปจากใช้จุดเดิมของไฟ
แบตเตอรี่รถเลย
เก๋งนะครับอ่านี่ไฟเก๋งคือแบตเตอรี่รถ
อ๋อ
นะครับผมอันนี้ก็เปิดปิด ส่วนนี้ก็ อันนี้ก็ อ่าอันนี้ก็ เป็นคอนโซลนะครับคอนโซลของเดลิก้า นะครับมันลงตัวกับมิตซู แอล สามร้อย ติดจอเครื่องเสียงนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ ตู้แช่น้ำเย็นนิดนึงนะครับอันนี้
ไหนครับตู้แช่น้ำเย็น
นี่ตู้ตู้แช่ตู้ตู้เย็นตู้เย็น
เอ้าเหรอครับมันแล้วมันเย็นจริงไหมครับ
ตู้เย็น เย็นจริงครับมันต่อเข้าแล้วกับระบบแอร์เฉย
อ๋อเราใช้งานยังไงครับเปิดยังไง
นะครับ ก็เปิดเปิดปิดเหมือนแอร์เลยครับมีมีเย็นกับมีปิดตรงชีวิตตรงนั้นนะครับมีปิดมี hot
อ๋อ
ต่อเข้ากับระบบ
แล้ว
เอ่อระบบแอร์นะครับ
แล้ว เปิดใส่ของยังไงครับตรง
ก็เปิดนี่เลยครับ นี่ครับข้างในจะเป็นตู้แช่ธรรมดา
อ๋อ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวขอ
ฮะตู้แช่ธรรมดา
แล้วมันทำงานตลอดเวลาไหมครับ
ตอนเปิดแอร์
เฉพาะตอนเปิดแอร์รถ
ครับตอนเปิดแอร์รถนะครับ ตอนเปิดแอร์รถอันนี้ก็เป็น ที่จับนั่งนะครับเวลานั่ง เวลานั่งเวลาลงขึ้นลงเราเกินแยกตัวอันนี้ก็เป็นสวิตช์ ไฟฟ้ากระจก ซ้ายขวานะครับ
อ๋อ
นะครับนี่ที่เปิด ครับ อันนี้ก็แหลกหลังคา ไว้ขนของข้างบนได้นะครับอันนี้เวลาไปตั้งแคมป์เราก็กางเต็นท์ กันแดดกันฝนได้นั่งเล่นนะครับกางเต็นท์
เปิดเนี่ยแล้วก็กางออกมา
อ่าเราลูดอันนี้ ลูดที่ปากกางออกมานะครับถ้ากางก็จะเก็บยากนะครับ <laughs> ใช้เวลานะครับ อันนี้ประตูก็ เราไปถ่างนะครับถ่างประตู เพื่อใส่คิ้วคิ้วไม่ให้ล้อล้นนะครับไม่ให้ล้อล้นใส่คิ้ว นะถ่างประตูตัวนี้ตัวถ่างอุปกรณ์ถ่างประตูนะครับ นะครับ
อ๋อคือเลื่อนออกมาแล้วมันจะทางออก
อ่าถ่างออกมันจะทำให้ไม่โดนไม่โดนคิ้วรถเรา
อ๋อ
นะครับอันนี้อันนี้เราก็เพื่อไม่ให้เศษหินเศษดินกระเด็นนะครับผม ครับส่วนด้านท้าย ด้านท้ายเราก็มีม่านนะครับมีม่านกันแดด เวลาไปไหนมาไหนนะครับเราก็ใช้ม่านบังแดดบังต้นไม้ได้ จอดนอนได้นะครับจอดนอนได้ นะครับ อันนี้ก็ติดตัวใช้สำหรับ ชุด ลากรถ พ่วงลากรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ อุปกรณ์ตอนนี้เราถอดออกอยู่บ้านนะครับมีสามจุดอันนี้ปลั๊กไฟ เวลาต่อพ่วงรถลากหรือ รถบรรทุกมอเตอร์ไซค์ท้ายนะครับผม นะครับตัวนี้ นี่
ท่อท่ออันนั้นทำอะไรเพิ่ม
ท่อนี่อันนี้ท่อแตะใส่ปลายเฉยๆครับใส่ปลายเฉยๆเพื่อให้มันเกิดเสียงแปลกๆมานิดนึงแต่ไม่ดังเกินไปเสียงเพราะๆนะครับ
อ๋อ อุ้ยลำโพง
ลำโพงอ๋อลำโพงนี่ลำโพงเครื่องเสียง จากข้างหน้านะครับเราก็ติดเพื่อฟังเวลาเรานอนเปิดเพลงฟังเบาๆปูเสื่อนอนสบาย
บอสวิกเหรอครับ
นะครับ
โอ้บอสวิกด้วย
ครับผม
โอ้
ครับ อันนี้มีสวิตช์ มีมีไอ้ที่นี่ ไอ้ ที่เปิดประตูนะครับเดิมเขาไม่ใส่มาให้ก็เลยไปหาซื้อมาใส่
อ๋อหมายถึงเวลาเราจะเปิดอันนี้ออกมา
<laughs> เดิม อ่าเวลาเปิดจากข้างในนะครับแต่ก่อนเขาไม่ใส่มาให้ก็เลยไปหาซื้ออุปกรณ์เสริมมาใส่เพื่อเวลาเราอยู่ข้างในเราจะเปิดท้ายได้นะครับไม่ต้องเสียเวลาอ้อมรถเดินจากข้างหน้ามาเปิด
อ๋อปกติมันไม่มีเหรอ
ปกติมันไม่มีรุ่นรุ่นไม่มีต้องซื้อมาเสริมใส่เอา
โอ้โห
ครับ อันนี้ก็บันไดขึ้น
อันนี้ก็ติดเองเหรอครับ
อันนี้ก็อู่ร้านติดมาให้ครับร้านติดมาให้ตัวนี้
มันไม่ได้มีกับมากับรถหรือว่า
ไม่ได้มีไม่ได้มาขับรถอุปกรณ์เสริมเชื่อมเหล็กธรรมดาใส่เอานะครับรูเขาทำมาให้เลยนะครับผม
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็กระจก มองหลังมองพื้นรถมาเวลามองจากข้างในมาจะได้รู้ว่ามีอะไรอยู่มีเด็กอยู่ไหมนะครับเพื่อความปลอดภัยอ่าเพื่อความปลอดภัย
อ๋อเวลาถอย
นี่ก็ขึ้นไปเก็บของบนหลังคาได้นะครับผม ครับ
แข็งแรง
แข็งแรงครับแข็งแรงก็แข็งแรงพอประมาณนะครับ
พอมา
เรา เราก็อย่าเอาคนน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ <laughs> รถจะได้ไปพัง <laughs> แต่ตอนนี้ก็ติดเพิ่มอันนี้ไอ้ไม่รู้เขาเรียกอะไรนึกเหงือกปลาหมอหรือเหงือกปลาอะไรไม่รู้นะเอาไว้สำหรับ จอดนอนแล้วเราก็เปิดกระจกให้อากาศมันเข้าไปเราไม่ต้อง กางมุ้งกางอะไรนะครับปิดให้ลมเข้า นะครับมันเป็นจะเป็นช่องอากาศเหมือนบานเกล็ดนะครับ เรียกว่าบานเกล็ดธรรมดา
แล้วข้างในจะมีไอ้ที่กันยุงกันแมลง
มีมีครับปกติของถ้าของดีหน่อยมันก็จะมีมุ้งลวดให้มาในตัวนะครับเป็นนี่ของของ Made in Thailand ทำเองนะครับ
อ๋อไทยแลนด์ไม่ดีเหรอ
Thailand ดีครับดี Made in Thailand ดีครับอยู่ที่ว่าใครพัฒนา ครับผม
มีสองฝั่งไหมครับ
มีสองมีสองฝั่งครับฝั่งนู้นหลุดไปแล้ว <laughs> ติดกาวไว้นั่น <laughs> ติดกาวไว้นั่นก็เลยหลุดไปแล้วนี่เลยติดไว้ก่อน นะครับ
ไม่ดีเหรอ
อ่า อันนี้ก็ ข้างหน้าก็คอนโซล เหมือนเดิมนะครับ
โซ
พวงมาลัยก็เปลี่ยนเป็นของเดลิก้าเอานะครับมัน นั่งสบายกว่านะครับปรับสูงต่ำได้
ปรับ
ครับ
อ๋อปรับสูงอ๋อตรงนี้
มีตัวปรับสูงต่ำนะครับตัวนี้ปรับสูงต่ำได้งอได้
โอ้
งอได้นะครับ
แล้วยืดออกมาเข้าไปได้ไหมครับหรือว่า
ยืดออกมานี่น่าจะไม่ได้นะครับ มันต้องมีอีกตัวทางฝั่งนี้แต่แต่รุ่นนี้น่าจะไม่มี ไม่มีตัวแค่ปรับแค่สูงต่ำ ตามตามถนัดเราครับอันนี้ก็เสาอากาศก็ซื้อมาติดใหม่ ของเดลิก้าร้อยลงเข้านี่นะครับรู แต่แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับเสาอากาศยังไม่ใส่อันนี้ก็เป็น เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
ชนเครื่อง เทอร์โบ นะครับ
เครื่องเดิมหรือว่าเปลี่ยนเครื่อง
รุ่นเดิมรุ่นเครื่องเดิมเครื่องรุ่นเดิมเปลี่ยนเครื่องที่เป็นเครื่องเกียร์ออโต้
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็ไฟหน้าก็เปลี่ยนเป็นของเดลิก้านะครับไฟหน้าเปลี่ยนเป็นของเดลิก้า ตัดช่วงนี้นะครับตัดช่วงนี้ แปลงช่วงหน้าแปลงไฟหน้าเป็นเดลิก้าอันนี้ก็ใส่กันชน ใส่สปอตไลท์เวลาวิ่งในป่านะครับ วิ่งในป่าเราเราไม่ได้ วิ่งในเมืองเราไม่ได้เปิดเราก็ปิดไว้กันแมงกันอะไรนะครับอันนี้ก็เอาไว้ฉุกเฉินยามเข้าป่าเข้าดงแล้วติดลม นะครับต้องหาช่วยตัวเองไว้ก่อน มี
อ๋อ
มีดีกว่าไม่มีมีไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี
แพงไหมครับตัวนี้
อันนี้ก็ประมาณ ไม่แพงถ้าซื้อมาติดเองแล้วจ้างเขาติดก็ก็หลักหมื่น
อืม
นะครับหลักหมื่นอันนั้นก็ไฟสปอตไลท์หลังคา ไฟสปอตไลท์หลังคานะครับ เอาไว้เข้าป่าเข้าดง
ทั้งอันยาวๆด้วยเหรอ
อ่านยาวๆด้วยนั่นจะสว่างมากหน่อย
โอ้เป็น แอล อี
เวลาเราเข้าไปที่โล่งๆเนี่ยต้องการความสว่างแต่
เปิดปิดจากในรถเหรอครับ
เปิดปิดจากในรถครับผมเปิดปิดจากในรถอันนี้ก็ไฟกระจก มองข้างข้างหน้าลงพื้น นะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าไหม นะครับเพื่อความ safety อันหลังก็ไว้มองหลัง นี่หน้าก็ไว้มองหน้า
จะมองเห็น
ครับ อันนี้ก็ติด ซี ดับเบิลยู ดี หลอกไว้เฉยนะครับ
แล้วอ่าแล้วมันไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อเหรอ
ยัง ไม่ใช่ไม่ใช่กับเครื่องสี่ล้อกับเครื่องสองล้อ
อ๋อ
<laughs> ครับ อันนี้กระจกก็ของเดลก้านะครับใส่เพื่อความสวยงามทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็มันทัศนวิสัยดีขึ้นเวลาเราขับนะครับแต่ความเร็วไม่ได้แปดสิบ ก็ เก้าสิบก็โอเคแล้วครับผม โอเคครับขออนุญาตจบการ
อ่ะจบแล้วบอก
บรรยายจบเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู end credit กันนิดหน่อย เอ๊ะสนใจเอ๊ะข้างฝ้าข้างบนนะครับอันนั้นพ่อติดเพิ่มเหรอ
อ๋อ อันนั้นฝ้าบนเขาร้านเขาติดมาให้แล้วมันเป็นธรรมดาอันนี้เดิมเดิมเดิมมันจะมีที่ที่บุรอบไงไอ้นี่มันเขาเลื้อนนั้นออกแล้วเขาแค่ เอาไอ้เนี่ยไอ้แผ่นนี้มันถอดได้ มันถอดน็อตสองตัวแล้วก็บุไปเป็นคล้ายๆกับผ้าอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเบาะหนังเงี้ยนะ มันดูลายมันสวยก็เลยดูสวยแต่จริงๆแล้วเป็นแค่ผ้าเฉยๆ ผ้าตามร้านประดับยนต์เขามีร้านเบาะนะ ร้านเบาะเขาตัดปุ๊บแล้วเขาก็เอานินสกรูยึดแต่ถ้าเกิดเราจะไปทำเป็นรถบ้านเราก็ ตีไม้ระแนงไม้ระแนงไม้แผ่นไม้แผ่นนะตีไม้แผ่นอ้อมเงี้ยนะ
มันหรูเกินกว่าที่จะเอามาใช้งานในเชิงเกษตรในเชิง
อ่า อ๋อเราก็สามารถประยุกต์ได้เราไม่เราไม่เรื่องเล็กน้อยตอนเช้าก็ขนมาเพียบเลย
ไม่ได้ถ่ายเต็มนี่เลย
เนี่ย นี่เต็มนี่เนี่ยถ่ายเนี่ยต้นไม้
ต้นไม้หมดนี่
หมดนี่เลยเนี่ยเกือบห้าสิบต้นมะพร้าวด้วย
ว้าว
นะเออก็ลองถ่ายรีวิวไปก็ได้มีกี่ต้นต้นไม้ที่ขนมานะ ขนนี้นี่บนหลังคา
ไอ้นี่คืออะไร
อันนี้คือรังผึ้งผึ้ง ว่า
รังผึ้ง
ว่าจะทดสอบเลี้ยงผึ้ง
อ๋อ
ว่าจะทดสอบเลี้ยงผึ้งอันนั้นอันนั้นทำอยู่สองอันอันนั้นอบแล้วอบไข่ผึ้งแล้ว
อ๋อตรงตรง
อ่าตรงบ้านนั้นอบอ่าอบไข่ผึ้งแล้ว นะครับอันนี้ก็ต้นไม้เอาไว้ เพาะให้เขาโตก่อนแล้วเราค่อยไปปล่อยไปเลี้ยงนา อันนี้
ชื่อต้นอะไร
ต้นไม้ อันนี้ต้นอะไรอะ ภูพานอะไรอะ
ภูพานเอ
ภูพานเอวันบีเนี่ยไอ้นี่มันน่าจะเป็นต้นไม้ยืนยืนต้นไม้ตัดไม้นะอันนี้ไม้กินผล อันนั้นอะไรนะที่ต้นหวานๆนะบอกเมา อันนี้บอกเมา
เม่า
บอกเมาบอกเมา อันนี้ก็ไม้แดงหรือไม้แดงอะไรเนี่ยไม้แดงที่ก็ให้เอามาปลูก ไม้แดง อันนี้ก็ลิ้นฟ้าเตี้ย อันนี้ก็พวกมะม่วงเราเพาะให้มัน โตระดับหนึ่งเราค่อยไปลงพื้นที่นานะอันนู้นก็มะม่วง ลำไย นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไร ชิงชันหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือพยุง นะครับ อันนี้กล้วย กล้วยพันธุ์ กล้วยพันธุ์กล้วยพันธุ์จะซื้อมาลองมาปลูก
มันคือกล้วยอะไรครับกล้วยพันธุ์กับกล้วย
กล้วยกล้วยอร่อย
กล้วยเอา <laughs> ชื่อพันธุ์มัน
<laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว ซื้อเข้ามาเขาบอกว่าพันธุ์ดีแต่แต่จำชื่อไม่ได้
อ๋อโอเค
ซื้อมาหลายต้นอยู่
ครับ
ครับ เลยรู้เลยรื้อกอนี้ออกจากนี่ลงแทน
อ๋อจะเอากล้วยนี่ไปตรง
ไว้ตรงนี้ลงแทน มันจะได้ดูเป็นพันธุ์ใหม่บ้างอันนี้มันพันธุ์พื้นบ้าน
เนี่ยว่าจะทำอันเนี้ยครับไอ้ตัวนี้
อ๋อ
อันนี้พ่อก็ติดเพิ่มแล้ว
อันนี้มันติดมาพร้อมกับตอนไปทำสีนะฮะละอู่ก็ทำให้
โอ้โห
นะครับ แหลกหลังคาก็ไว้สัมภาระได้เยอะ
เขาเรียกแหลกหลังคาเหรอ
แหลกหลังคาแหลกหลังคา แหลกหลังคาสัมภาระขึ้นไปนอนก็ได้เวลาเราไปออกแคมป์ออกอะไรปูเสื่อนอนได้
โอ
กาง้เต็นท์นอนข้างบนได้
โห
นะครับ
มีแต่คนชมตลอดเลยแบบ ชมตลอดก็เลย อืมต้องรีวิวแล้วแหละ
อ่าอันนี้ก็ติดเพิ่มเนี่ยสิไอ้
บ้านคืออะไรครับ
ไอ้พวกไอ้นั่นนะพวกไอ้กัน คิ้วคิ้วกันกระเด็นนะกันกันหินตรงเนี้ยกระเด็นออกไปโดนรถข้างๆก็กันหินกระเด็นเสมอขอบรถ
อ๋อ อ๋อแล้วตรงนี้
อ่า
อ๋อ
ไอ้ตรงนั้นมันอยู่ตรงประตูไง
อ๋ออยู่ตรงประตู
ครับมันอยู่ตรงประตู ลองปิดมาดูนะ มันจะอยู่เสมอประตูปุ๊บ
อ๋อ
นี่นะครับมันจะเป็นคิ้ว คิ้วตรงประตู ครับอันนี้ก็ใส่กันศาสตร์ก็เป็นกันศาสตร์ของมัน สวยดีเอาไว้ยามเกษียณไปก็หาขี่รถไปนอน
อืม
นอนนา
อันนี้แต่ง ไว้ขายหรือว่าแต่งไว้ใช้เอง
ไว้ใช้เองครับขายคงไม่คุ้ม ขายคงไม่คุ้มไว้ใช้เองขี่ไปนาไปไร่เรา
อ๋อเผื่อมีคนสนใจแบบอยากรับไปดูแลต่อ
โอ้มันรับไม่ขายดอกครับไว้ไว้ดูไว้ไว้เกษียณก็ขี่ไปตกปงตกปลา
มันมีคุณค่าทางจิตใจใช่ไหม
เออมีค่าทางจิตใจ
แต่งนานไหมครับเนี่ยกี่ปี
สองปีเกือบสามปี ปีก็ไปสามปีแล้วมั้งกว่าจะเสร็จ
โอ้โห
ทวงแล้วทวงอีก <laughs>
แล้วแม็กเนี่ยมันมากับมันไหมครับ
แม็กนี่ก็เปลี่ยน เปลี่ยนแม็กใหม่ เปลี่ยนแม็กแม็กซิ่งแม็กแม็กวิ่งป่าวิ่งดงเงี้ยนะ ถ้าของเขาไม่ใช่ไม่ใช่แม็กเป็นล้อกระทะ
อ๋ออันนี้เป็นล้อกระทะ
แต่ แต่แต่รูเดิม ไอ้หกไอ้ห้าห้ารูเหมือนเดิม
เป็นดิสเบรกนี่คืออะไร
ดิสเบรกล้อหน้าล้อหลังเป็นดำ
อ๋อ
ดิสเบรก
ดิสเบรก
ครับ แม็กซิดก็โอเคยางก็ โอเคเอาไว้ใช้ ลุยไปเรื่อยๆ
เอาขึ้นเขาลงห้วยอะครับ
ใช่ไว้ขึ้นเขาลงห้วย
พื้นเนี่ยก็
พื้นนี่ก็ให้เขาทำปูเขาปูมาให้เลยเป็นไม้ลักษณะไม้ไม้ไม้เข้าเข้าริมนะ ไม้เข้าริมเสียบเสียบเข้าริม เป็นไม้พลาสติกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจหรือเป็นไม้จริง ให้อูอูเขาทำมาให้เลยปูเสื่อนอนได้เลย
ว่าง
ปูเสื่อนอนเราไม่ต้องไป ค่ำไหนนอนนั่นปูเสื่อนอน หมอนในรถก็มี
ที่แรกเห็นมีโซลาร์เซลล์ด้วย
โซลาร์เซลล์ถอดไปทำปั๊ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดตั้งใช่ไหม
เออเราจะติดใหม่เอาแล้วค่อยว่ากันเนาะโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบน
อ๋อปกติโซลาร์เซลล์จะอยู่
ถอดออกไปทำปั๊มน้ำทำน้ำเกษตรแล้ว
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดโซลาร์เซลล์ใหม่
เราค่อยมารีวิวใหม่
เดี๋ยวค่อยรีวิวใหม่
อืม แล้ว
ตรงขาพวกนี้เราก็ทำเพิ่มอีก
ทำเอออูก็ทำให้เลยเป็นสไตล์สไตล์ของเขา สไตล์เขาต้องมีตัวนี้ลักษณะประจำรถเขานะ ลักษณะมันพอมันสูงหน่อยนึงก็ต้องเหยียบบางคนเหยียบไม่ถึงก็เหยียบตัวนี้ขึ้น ครับ
พวก เครื่องนี่คือเครื่องเดิมของมัน
เครื่องเครื่องใหม่อันนี้เครื่องใหม่
เครื่องใหม่ด้วย
เกิดรุ่นเดิม
เครื่องใหม่แต่รุ่นเดิม
รุ่นเดิมเทอร์โบ น้ำดันไปทีนึงก็ไปซ่อมก็สามเดือนก็จะเสร็จ
โอ้โห พวกโช้คพวกระบบช่วงล่างอะไรต่างๆนี่คือ
โช้คนี่เขายกให้เลย เขาเขาคือยกยกสูงขึ้นนิดสี่นิ้วห้านิ้ว แต่งยกสูงที่ที่อู่เลยยกห้านิ้ว
ปกติมันจะต่ำกว่านี้
ต่ำกว่านี้สักห้านิ้วนิ้วเราก็ยกสูงใส่อุปกรณ์ยก แจ้งขนส่งเรียบร้อย วิศวกรรับรอง
อ๋อถ้าเราจะยกนี่คือต้องแจ้งขนส่งด้วย
อ่าแจ้งหาหาวิศวกรรับรองแล้วก็แจ้งขนส่ง ครับ ก็จะโอเคไป
ถ้าเกี่ยวกับระบบช่วงล่างใช่ไหม
อ่าระบบยกสูงเสริมแหนบเปลี่ยนเพลาเราก็ต้องหาวิศวกรรับรอง ครับ
แล้วไอ้ไฟพวกนี้เนี่ยทำไมต้องคลุมตลอดเวลาครับ
โอ้เพราะถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็คุมไว้นะครับเพราะเพื่อกันแมงกันเศษหินโดน
มีวัตถุประสงค์อื่นไหมครับ
ก็จะได้ไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อ นะเราก็เวลาเราใช้เราถึงจะเปิดเวลาใช้เข้าป่าเราถึงจะเปิด
แบบกันตำกันเจ้าหน้าที่เรียกไหมครับ
อ่า ก็อ่าก็กันกันหาว่าจะไปใช้โดย ไม่เป็นเวลาเวลาเงี้ยนะถ้าเกิดเราจะใช้ในป่าในดงเราค่อยถอดออกเข้าป่าเข้าดงเอานะครับมันจะปลอดภัยกว่า นะครับ
สวยดีมีตรงตรงตลอด
ไปครั้งนี้หลุดไปไอ้ตัวนั้น
คลิปฉลาด
อืมครีบฉลามเงือกฉลาม
เกือบฉลาด อืมโอเคครับ